คุณผู้ชมคะร่างกายมนุษย์ประกอบด้วยธาตุดินน้ำลมไฟในสัดส่วนที่สมดุลกันนะคะตามคัมภีร์ประถมจินดากล่าวว่าเมื่อมารดาตั้งครรภ์ในฤดูกาลใดบุตรก็จะได้รับอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมในฤดูนั้นๆด้วยนะคะและถ้าอยากทราบว่าคุณผู้ชมเป็นคนธาตุใดแล้วก็ลองนับย้อนหลังจากเดือนเกิดกลับไป9เดือนนะคะ ธาตุไฟมักเป็นคนเจ้าอารมณ์รับประทานบ่อยควรทานอาหารรสขมเย็นและจืดค่ะส่วนธาตุลมจะเป็นคนที่มีผิวพรรณแห้งทนต่ออากาศหนาวไม่ได้มีปัญหาเรื่องกระดูกนะคะควรทานอาหารรสเผ็ดร้อนค่ะธาตุน้ำเป็นคนที่มีลักษณะผิวพรรณสดใสรูปร่างสมบูรณ์ควรทานอาหารรสเปรี้ยวและขมนะคะและธาตุดินจะเป็นคนที่มีลักษณะรูปร่างสันทัดค่ะกระดูกใหญ่แข็งแรงอารมณ์มั่นคงควรทานอาหารรสฝาดหวานมันและเค็มค่ะ ตรงตามคัมภีร์ประถมจินดาไหมล่ะคะคุณผู้ชมปัจจุบันความรู้ภูมิปัญญาไทยเหล่านี้เริ่มจางหายและไม่เป็นที่รู้จักของคนสมัยใหม่แล้วล่ะค่ะการทำนายธาตุกำเนิดเป็นเพียงหนึ่งในการรวบรวมภูมิปัญญาไทยให้คงอยู่ในรูปแบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยเหมาะแก่การใช้งานในยุคปัจจุบันค่ะ ความแตกต่างระหว่างแพทย์แผนตะวันออกและแพทย์แผนตะวันตกคือแพทย์แผนตะวันตกจะเน้นคิดค้นผลิตยาตามสูตรเคมีเพื่อรักษาโรคนะคะแต่แพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนตะวันออกจะเน้นการป้องกันไม่ให้เกิดโรคโดยดูแลสุขภาพและจิตใจควบคู่กันไปค่ะและใช้สมุนไพรป้องกันและรักษาโรคด้วยนะคะ แม้กระแสรักสุขภาพแนววิถีธรรมชาติซึ่งเน้นการนำสมุนไพรมาปรุงเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคจะเป็นที่นิยมในปัจจุบันก็ตามนะคะแต่กระแสดังกล่าวก็เป็นเพียงความนิยมในตัวผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปขาดการพัฒนาผู้ที่มีความรู้ด้านสมุนไพรไทยที่สืบทอดความรู้จากครูภูมิปัญญารุ่นเก่าๆค่ะความรู้และของดีแบบไทยๆจึงจางหายไปกับกาลเวลา ปัญหาสำคัญที่ทำให้ความรู้ภูมิปัญญาด้านแพทย์แผนไทยสูญหายไปจำนวนมาก คือการขาดกระบวนการถ่ายทอดความรู้อย่างเป็นระบบนะคะ ดังนั้นการที่สถาบันการศึกษาต่างๆ เริ่มหันมาเปิดหลักสูตรการแพทย์แผนไทย จึงเป็นแนวโน้มที่ดีที่ความรู้พื้นบ้านของไทย จะถูกจัดทำให้เป็นระบบและมีการถ่ายทอดความรู้อย่างมีมาตรฐานค่ะ สร้างความยอมรับให้เกิดขึ้นในวงกว้าง
ด้วยหลักของการแพทย์แผนตะวันออกเนี่ยนะครับกระแสความยอมรับเรื่องของการรักษาโดยวิธีการแพทย์แบบธรรมชาติกำลังรุนแรงแล้วก็เป็นที่ยอมรับมากขึ้นด้วยกระแสแนวคิดที่เรียกว่า back to nature concept นะครับเพราะฉะนั้นทำอย่างไรถึงจะรับกับกระแสที่แรงของความต้องการของโลกตอนนี้ให้ได้นะครับเราก็ต้องสร้างสิ่งที่เป็นของแท้ของดีโดยเฉพาะการแพทย์แผนไทยนะครับแล้วก็มีการปรับให้มาเข้ากับยุคสมัยได้ด้วยที่สามารถเชื่อมโยงกับการแพทย์แผนตะวันตกได้นะครับนั่นก็คือเราจะเน้นการพิสูจน์ว่ามันสามารถใช้ได้ผลจริงๆมันปลอดภัยจริงๆนะครับแล้วก็มันมีคุณภาพจริงๆ3หลักของการประเมินแบบนี้คือความเป็นสากลที่จะสร้างความยอมรับลมตะวันออกที่จะตีหวนกลับลมตะวันตกได้ครับ
การอนุรักษ์และพัฒนาภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยให้ยั่งยืน จึงต้องอาศัยทั้งการรวบรวมองค์ความรู้จากครูภูมิปัญญา การถ่ายทอดความรู้อย่างเป็นระบบ อีกทั้งการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาช่วยออกแบบและพัฒนาตัวยา มีการติดตามผลและประเมินคุณภาพผ่านงานวิจัย เพื่อให้ภูมิปัญญาด้านแพทย์แผนไทยเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ